สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับตัวนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่ 21 นะฮะเดือนกุมภานะครับอังคารที่ 21 นะครับในอังคารที่ 21 นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวลืมเลยต้อง เปิดนะฮะไว้แล้วก็เอามาวางไว้นี่ครับนะฮะวันนี้เรื่องของเรื่องงามยามดีนะฮะไม่มีนะครับวันนี้ก็ระมัดระวังกันเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าอีกทีก็น่าจะช่วงปลายเดือนนะฮะถ้าจะมีเรื่องงามยามดีนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษกัน มากๆนะครับแล้วก็เรื่องของคลิปนะฮะ ดาวศุกร์ย้ายครับมันยังมีผลนะฮะแต่ละราศีผมก็ทำทุกราศีไว้นะครับคุณก็ลองไปดูนะฮะเพื่อนใครที่อยู่ราศีไหนบ้างครับนี่ดาวศุกร์ของราศีเมื่อสักครู่นี้ครับตุลพิจิกธนูนะฮะแล้วก็อันนี้ก็ราศี มังกรกุมมีนะฮะมีทุกราศีครับลองไปดูผมจัดเป็นเซตๆเหมือนกับเราทำณัฐกันรายวันนะฮะ นี่ครับนี่ก็สามราศีเมษพฤษภนะครับแล้วก็เมถุนนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ ราศีกรกฎสิงห์กันนะครับถ้าใครที่ จะ ดูว่าดาวศุกร์ย้ายเนี่ยส่งผลดีนะครับต่อตัวเราอย่างไรนะฮะผมหลักๆคือต้องส่งผลดีเพราะว่า เรื่องที่ต้องระวังเราก็พูดไว้แล้วนะครับแล้วก็อะไรที่มันดีๆบ้างเพราะว่าไอ้เรื่องที่ต้องระวังเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องระวังนู่นนิดนี่หน่อยระวังนั่นนะอะไรนะฮะแล้วก็มันจะลำบากเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าแต่ละเรื่องที่มันยากลำบากแล้วก็วุ่นวายแล้วก็ระวังเนี่ย เราระวังกันเต็มที่อยู่แล้วและที่ผ่านมาเนี่ยผมว่ามันหนักหน่วงสุดแล้วนะครับในช่วงที่เราผ่านมานะครับฉะนั้น ดาวศุกร์ย้ายรอบนี้นะครับเรื่องทั่วไปเรื่องที่ต้องระวังเรื่องต้องลำบาก เราคุ้นชินกับมันนะครับแต่เรื่องดีๆเราจะได้โฟกัสเป็นพิเศษหน่อยว่า มันมีเรื่องอะไรดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นกับเราบ้างเราจะได้โฟกัสเรื่องนั้นถูกนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็นะครับเรื่องของเลขและสีนะครับมงคลนะครับ มงคลแบบ เฝ้ารอเลยนะฮะเดี๋ยวนี้เสริมเรื่องของ ทิศหน่อยนะครับโอเคครับเรื่องของเลขมงคลนะครับในช่วงวันนี้มีดังนี้ครับเลขแรกคือเลข5นะฮะเลขต่อมาคือเลข1นะครับเลขต่อมาคือเลข0นะครับ เลขสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีคือเลข3นะฮะส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับหรือว่าเลี่ยงๆนะครับคือเลข9นะฮะสีที่ถูกโฉลกครับในช่วงวันนี้นะครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับคือสีเขียวนะฮะสีต่อมาครับคือสีส้มนะฮะ สีต่อมาครับคือสีแดงนะฮะและสีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีคือสีดำนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับหรือว่าไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับคือสีเหลืองนะครับ สีเดียวนะฮะประมาณนี้แหละเมื่อวันก่อนผมเอา แบบโทรตามช่างแอร์นะฮะมา ล้างแอร์นะครับที่บ้านเพราะว่ามันก็น่าจะครบกำหนดแล้วนะครับก็ รู้ได้อย่างนะฮะว่าโอ้โหแต่ละคนนี่ เก่งละเก่งใครเก่งกันเก่งใครเก่งใครเก่งมันเหมือนกันนะฮะแต่ละอาชีพนะฮะก็เรียกว่า ผมรื้อแอร์หมดเลยเพราะว่ามันร้อนนะครับตอนคืนมันเสียนะครับน้ำมันหยดติ๊ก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 นะฮะแล้วก็ไม่รู้เพื่อนๆเจอไหมนะครับช่วงที่ผ่านมา น้ำหยดแอร์นี่คือประจำนะครับคือแอร์ไม่ได้เสียหรือว่าน้ำยาแอร์นี่ไม่หมดหรอกนะครับแต่ว่าน้ำมักหยดเพราะว่า ใช้ไปเนี่ยฝุ่นตะกอนมันก็จะไปอุดอยู่ตรงท่อระบายนะฮะแล้วผมก็เอา พวกลวดนะฮะไปแยงคือถอด เปลือกถอดหน้ากากออกมาแล้วก็แยงในรูนะครับ ช่วงแรกๆมันก็ไหลดีนะฮะช่วงหลังแยงไปนะครับก็ยาวนะฮะยาวเหมือนกันมันก็น่าจะไปอุดลึกๆไกลๆนั่นนะครับ ก็เลยไม่มีที่เป่า ก็เลยใช้หลอดนะฮะหลอดต่อกันยาวๆนะฮะแล้วก็แหย่เข้าไปนะยาวฟืดเลย แล้วก็เป่านะครับแต่ต้องระวังนะฮะอย่าไปทำตามผมนะเพราะว่าถ้ามันหลุดข้อเนี่ยมันจะไหลเข้าไปเลยนะครับก็เป่านะฮะแรกๆก็ได้หน่อยเพราะว่าใช้แรงเป่าปูดนะครับ มันก็ทะลุนะฮะหลังๆเป่าเท่าไหร่น้ำมันก็กระเด็นกระชอกหน้าเพราะว่ามันคงหนาตันมากนะครับคือบี้ สู้กับมันมาหลายเดือนอยู่นะฮะก็เลยถึงเวลานะครับก็ล้างนะฮะ ก็ตัวละประมาณ500 บาทนะครับประมาณนี้นะไม่รู้ว่าปกติก็เท่าไหร่กันนะฮะก็ทำเครื่องละ500 บาทนะครับก็เย็นสบายนะฮะคืออย่างนี้ให้ทำตั้งแต่แรกแล้วไปซ่อมเองปรากฏว่า พอช่างเขามา ล้างเสร็จเขาจะขอประกอบนะฮะ น็อตก็หายไอ้ปีกใบก็หายนะฮะคือถอดนะครับวันนี้ถอดแค่นี้วันนี้ถอดแค่นี้แล้วไปวางไว้ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับสุดท้ายพอประกอบเสร็จ หน้าตาไม่เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าหายหลายอย่างนะฮะนี่แหละนะครับช่างไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับอาศัยอันไหนที่มันตันก็เป่าๆจุดนั้นเองนะครับผมว่าแต่ละคนวิชาชีพแต่ละคน เก่งใครเก่งมันจริงนะ เหมือนกับโอเคถ้าผมจะ เรื่องแอร์ก็ต้องให้ช่างแอร์นะฮะถ้าเป็นเรื่องของเสื้อผ้าก็ต้องมีท่านทำเสื้อผ้าท่านที่ทำอาหารเก่งโอ้โหก็เก่งจริงนะฮะทำยังไงก็ไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับคือให้ทำตามผมก็สู้ไม่ได้นะฮะประมาณนี้นะครับอย่างนั้นก็ ใครที่อยากดูดวงก็มาช่องนี้ฮะก็จะดูได้นะครับให้ทำอย่างอื่นก็อาจจะทำได้บ้างนะฮะแต่ว่าไม่เชี่ยวชาญเท่าเพื่อนๆนะครับโอเคนะฮะวันนี้ครับเรื่องของ อย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆชอบกินขนมครกไหม ขนมครกนะฮะ คนทำขนมครกเนี่ยครับ ต้องเก่งจริงๆนะ หรืออยู่ได้ยาวๆเนี่ยต้องแบบมีฝีมือจริงๆนะฮะเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าถ้าเราทำอาหารอื่นเนี่ย ผ่านไปครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะฮะมันยังทานได้นะฮะว่าสมมติว่าถ้าเราทอดไก่นะครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเราก็ยังทานได้ถูกไหมแต่ขนมครกเนี่ยฮะผ่านไปครึ่งชั่วโมงรสชาติมันหายเกินครึ่งเพราะมันไม่ร้อนถูกไหมครับแล้วมันก็ยั่วยุบยวบนะครับเนี่ยนะครับผมว่าคนทำขนมครกเก่งๆเนี่ยต้องแบบ ฝีมือจริงนะเพราะว่าหรือถ้าอยู่ได้นะฮะเพราะอะไรที่ถามนี่ฮะเพราะว่า มีเจ้าหนึ่งเป็นเจ้าประจำผมเลยนะเขา ทำขนมครกอร่อยมากนะครับ เขาออกจากงานนะครับจากงานออฟฟิศนะครับมาทำขนมครกแล้วก็ มาอยู่ได้ ทำอร่อยมากเพราะว่ามันเค็มแปร่มๆนะครับก็ทานละ20 บาทนะฮะทานมาเป็นปีๆแล้วนะฮะอยู่ๆก็หายไปนะครับ ตามหานะผมตามหาพอชอบอะไรสักอย่างแล้ว เราจะคลุกอยู่กับสิ่งนั้นแล้วก็ต้องจำร้านนั้นนะฮะก็พยายามตามหาปรากฏว่านู่นนะฮะเขาเลิกทำแล้วนะครับกลับไปทำงานออฟฟิศเหมือนเดิมนะฮะก็เลยเสียดายนะครับมีฝีมือนะฮะแต่อาจจะ ทำเลไม่ดีอะไรก็ว่ากันไปนะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่ทำอาชีพอะไรก็ตามครับถ้ารอยมันเป็นรอยต่อของชีวิตนะฮะช่วงเดือนนี้เดี๋ยวจะเข้ามีนาเมษานะฮะหรือบางคนก็ช่วงนี้นะครับเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ กับตัวเราหรือคนรอบตัวเรานะฮะสังเกตไหม ข้างบ้านเราหรือว่าใครที่อยู่คอนโดนะฮะ ชั้นเดียวกับเรานะฮะหรือว่าตึกเดียวกับเราเริ่มย้ายเข้าย้ายออก ถี่ขึ้นมากเลยนะครับบางทีมันถี่มากกว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมานะฮะเพราะว่า รอยต่อของชีวิตเนี่ย นอกจากการเปลี่ยนงานนะครับ มันก็มีเรื่องการเปลี่ยนแฟน เพื่อนๆมีใคร ช่วงนี้ย้ายบ้านบ้าง เปลี่ยนงานบ้างนะฮะหรือว่า เลิกกับแฟนบ้างนะฮะเขียนมาคุยกันบ้างโหว่าช่วงนี้รอยต่อของหลายคนนะครับมันเพิ่งเริ่มนะฮะ เดี๋ยวพอเข้าช่วงเดือนมีนาเมษาหนักหน่วงกว่านี้อีกนะครับ การเปลี่ยนแปลงจากตัวเราหรือคนรอบตัวเรานะครับแล้วก็หนักแน่นไว้นะ อยู่ๆเพื่อนสนิทเราลาออกนะฮะลูกน้องคนสนิทเราลาออกหรือหัวหน้าเราเปลี่ยนงานเลยนะครับ ก็ใจหนักแน่นไว้นะครับเอาเราให้อยู่ให้ได้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งไปดูคนอื่นว่าโอ้คนอื่นออกแล้วเราจะอยู่ยังไงนะฮะเอาเราอยู่ให้ได้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวคุณจะรู้สึกว่า หลายคนหลายอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วง 2-3 เดือนอย่างนี้ไปนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะฮะหลักๆก็จะมาเล่าให้ฟังประมาณนี้ก็ให้ระมัดระวังเนื้อระวังตัวกันบ้างนะฮะผมเล่าเรื่องนิดนึงฮะเมื่อวานผมพูดถึงเรื่องหมีนะฮะทำให้นึกถึงหมีตัวหนึ่งนะครับมันเป็นเรื่องจริงนะฮะมันมี นักข่าวหรือว่าช่างกล้องนะฮะคนหนึ่งที่เขาชอบถ่ายคลิปนะครับแล้วเขาก็ชอบถ่ายกับหมีเขารักหมีเป็นชีวิตจิตใจนะครับแล้วเขาก็พยายามถ่ายอยู่ใกล้ที่สุดใกล้หมีที่สุดนะฮะแต่ก็ใกล้ไม่ได้มากเพราะมันเป็นหมีป่าเข้าไปในป่าเลยนะฮะ ปรากฏว่าถ่าย ทุกครั้งถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคนก็นิยมชมชอบเขา มีอยู่ปีนึงนะฮะมันปีที่ เขาไม่ให้เข้าป่าเพราะว่ามันเป็นเทศกาลหรือว่าเป็นหน้าฤดูที่หมีมันดุนะฮะเพราะว่ามันฤดูแล้งอาหารการกินไม่ค่อยมีแต่แกแอบเข้าไปนะฮะแล้วกางเต็นท์ แล้วก็พยายามถ่ายกับหมีเหมือนเดิมนะฮะไปกับแฟน ปรากฏว่ารอบนี้นะฮะ ถูกนะครับหมีเข้ามาแล้วก็ มีกล้องถ่ายไว้ด้วยนะเป็นคลิปเลยนะครับ แล้ว ระหว่างนั้นหมีเขาก็เข้ามาเล่นงานนะฮะเลยเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะครับอันนี้เรื่องจริงเลยนะแล้วกล้องเขาก็บันทึกภาพไว้ด้วยเพราะว่าตั้งกล้องทิ้งไว้นะฮะใครอาจจะเคยเห็นคลิปพวกนี้นะมันเป็น เรื่องนานมาแล้วนะครับแล้วปรากฏว่า หมีตัวนั้นต้องทำไงรู้ไหมฮะหลังจากนั้นพอตำรวจมาสืบสวนแล้วนะครับ เขาต้องฆ่านะฮะมันเป็น เหมือนกับกฎของป่าเหมือนกันนะเพื่อนๆรู้ไว้อันนี้เผื่อใครที่ไม่ทราบนะฮะว่าถ้า เสือตัวไหนนะครับหมีตัวไหนนะครับที่เคยฆ่าคนนะฮะ ตัวนั้นต้องถูกกำจัดนะครับ ไม่ใช่ว่า ตามล้างแค้นนะฮะเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับหมีหรือสัตว์ป่าเนี่ยถ้าได้ลิ้มรสเลือดหรือว่าเนื้อของคนแล้วนะฮะ เขากลัวมันจะติดใจและอีกอย่างคือ มันจะไปฝังในชิปใน DNA ของมันนะครับถึงความดุถึงโหดร้ายถึง เรื่องของการสัมผัสเลือดแล้วก็เนื้อนะฮะแล้วพอมันมี ลูกหรือมีทายาทนะครับเขาก็กลัวว่ามันเป็นการส่งผ่าน DNA ของความ รู้สึกว่าเลือดแล้วก็เนื้อของมนุษย์เนี่ยมันมีรสชาติประมาณไหนประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องกำจัดทิ้งนะครับในนี้ต่างประเทศนะครับ ในไทยไม่แน่ใจนะแต่ว่าต่างประเทศเขา ทำแบบนี้กันนะครับโอเคนะบางคนก็สงสารเนาะ ไปยุ่งกับหมีนะฮะสุดท้าย แอบไปหาหมีมันในจังหวะหรือว่าในพื้นที่ที่ไม่ควรเข้าไปอีกนะฮะ สุดท้ายพอหมีฆ่าตายเสร็จปุ๊บ ก็ต้องโดนกำจัดนะครับจะมีตัวนั้นนะฮะมีครอบครัวด้วยนะตัวนั้นนะฮะก็ไปเรียบร้อยนะครับโอเคนะฮะมาเล่าให้ฟังครับ ไปแล้วครับขอบคุณที่เขาเรียกว่าขอบคุณ Super Thanks นะครับต้องขอบคุณทุกวันนะฮะที่ มีน้ำใจครับส่งมาให้ทุกๆวันนะครับรวมถึงเพื่อนๆที่ เข้ามาคุยกันแล้วก็เข้ามาในคอมเมนต์หรือว่าเข้ามาดูกันนะครับโอเคนะฮะแล้วก็สุดท้ายครับ ผมไม่ได้ ดูดวงนะครับตัวต่อตัวนะเพื่อนๆถ้า แบบเขียนมาถามแล้วผมไม่ได้ตอบนะครับก็ต้องขออนุญาตบอกว่าผมไม่ได้ดูดวงเฉพาะรายบุคคลแล้วนะครับก็ดูใน YouTube ช่องนี้นะครับโอเคฮะดูดวง12ราศีกันครับ ชาวราศีกรกฎสิงห์กันนะฮะเริ่มที่กรกฎนะครับวันนี้คนกรกฎเป็นวันที่ดีนะครับในการทำงานนะครับในการแก้ปัญหานะครับเรื่องของงานดาวการงานคือดาวอังคารโคจรเป็นปะและราชาโชคโอเคครับดวงยังเสริมยังส่งเพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามจะมีคนช่วยเหลือข้อดีของราชาโชคคือ เขาเรียกตกน้ำไม่ไหวไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะฮะในเรื่องการงานนะฮะฉะนั้นลุยการงานได้เต็มที่ครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือสุขภาพร่างกายตัวเราเองนะฮะผมเมื่อวานผมพูดไปนะครับแล้วก็บอกว่าโอเคนะวันนี้สักวันหนึ่งนะครับระวังสุขภาพร่างกายครับเพราะว่าดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์โคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับฉะนั้นมันอาจจะมีเรื่องแบบ สุขภาพกายหรือใจนะครับมีเรื่องกายทางกายเป็นไรก็ สุขภาพใจหดหู่อะไรนะครับคือไม่สบายใจนะฮะมีเรื่องทุกข์ใจร้อนใจระวังคนกลั่นแกล้งรังแกเอาเปรียบนะครับช่วงนี้อาจจะมีคนจ้องเอาเปรียบนะครับหรือว่าหาวิธีกลั่นแกล้งรังแกเรานะฮะหรือว่าบางทีอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ากลายเป็นว่าทำไปทำมาแล้วทำให้เราทุกข์ใจซะอย่างนั้นนะฮะวันนี้ระวังเรื่องคนแล้วกันนะครับบางทีอาจจะเป็นการกระทำหรือคำพูดวาจาที่ทำให้ เราไม่สบายใจนะครับโอเคเนาะ ประการต่อมาครับพื้นดวงนะฮะวันนี้มันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนนะครับระยะนี้มันมีคนนอกจากกลั่นแกล้งรังแกนะฮะคนช่วยก็มีถ้าใครที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จนะครับดูดาวการเงินนิดนึงครับดาวการเงินคนราศีกรกฎคือดาวอาทิตย์นะฮะ ช่วงนี้อาทิตย์ตกอยู่ในเรือนราหูครับดาวการเงินเข้าสู่เงานะครับฉะนั้น มันแปลว่า มันมองไม่เห็นนะมันแปลว่าเงินมันหายหรือเงินมันหมด หรือมีเหตุให้ต้องใช้เงินนะครับระยะนี้ถ้าคุณต้องซื้อของอะไรนะครับอันนี้ต้องเตือนไว้จนถึงประมาณกลางเดือนหน้าเนาะ จะได้ของที่มีตำหนิได้ง่ายถ้าตรวจเช็คไม่ดี จะได้ของที่ไม่มีคุณภาพถ้าคุณไม่ได้แบบตรวจสอบดีๆหรือว่าเลือกร้านที่ บางทีแบบเราลองเห็นถูกดีนะฮะลองเสี่ยงแล้วกันอะไรนะครับพยายาม เลือก ร้านแล้วก็ คนที่ขายที่เรามั่นใจนะครับเนี่ยช่วงนี้อย่าเสี่ยงอย่าประมาทนะครับโอเคฮะต่อมานะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ระยะนี้นะครับมันมีดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของเงินพิเศษนะครับมีโอกาสได้เงินพิเศษนะฮะหรือว่าโชคฟุกๆนะครับก็ยังพอได้อยู่เนาะดาวโชคลาภนะครับคือดาวพระศุกร์นะช่วงนี้โคจรอยู่ในตำแหน่งสุภะหรือเป้าหมายหรือความสุขนะฮะโอกาสที่จะ ได้ความสุขหรือได้โชคลาภก็มีนะครับแล้วก็ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินพิเศษนะฮะอย่างที่บอกว่าบางทีถ้าค้าขายโอเคมันจะเห็นภาพชัดหน่อยนะแต่ถ้าไม่ได้ค้าขายก็อาจจะมีคนเอาของมาให้นะฮะหรือว่ามีทรัพย์สินอะไรพิเศษพิเศษจุกจิกจิกอะไรมานะครับประมาณนี้นะฮะแต่โดยรวมแล้วผมว่าวันนี้เรื่องเงินหรือค่าใช้จ่ายหรือทรัพย์สินโอเควันนี้ใช้ได้นะครับ ไม่ซีเรียสนะฮะแล้วก็เรื่องของความรักอันนี้น่าสนใจทั้งโสดทั้งไม่โสดช่วงนี้ต้องระมัดระวังคุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะช่วงนี้คุยพยายามเบาๆเพลาๆในการคุยหรือว่าปฏิสัมพันธ์นิดนึงนะฮะมันจะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายฮะสุขภาพร่างกายจุกเสียดแน่นท้องร้อนในถ้าในวัยสวมีอาการปวดหัวนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับต่อมาครับ ชาวราศีสิงห์นะฮะกิจกรรมครับภารกิจใดคนราศีสิงห์นะฮะมันมีดาวที่เกี่ยวพันกับดาวประจำตัวดาวอาทิตย์นะฮะโคจรเป็นประช่วงนี้แต่ว่าอย่างน้อยมันมีเรียกว่าจังหวะชีวิตนะฮะมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของตัวช่วยนะครับนี่ราศีสิงห์เนี่ยดาวพระจันทร์เป็น spark ทำให้มีตัวช่วยนะครับถ้าเดือดร้อนอะไรก็ตามจะมีคนช่วยเหลือหรือถ้าต้องการคนช่วยเหลือหรือคำตอบอะไรก็ตามจะมีคน มาช่วยเหลือในเรื่องต่างๆที่เราเดือดร้อนหรือว่าที่เราต้องการคำตอบอะไรในช่วงวันนี้นะฮะโอเคนะผมว่าวันนี้ อาจจะงานขลุกขลักหน่อยด้วยดาวประจำตัวช่วงนี้อ่อนแรงอ่อนแสงนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ตัวช่วยมีก็แปลว่าถ้าเดือดร้อนจะมีคนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องงานหรือเรื่องความรักด้วยนะฮะวันนี้ครับคนราศีสิงห์ถ้าตั้งใจทำอะไรก็ตามรีบทำนะฮะอย่าล่าช้าเพราะว่ามันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ คนขัดแข้งขัดขาขัดคอหรือ 2 งานแทรกงานด่วนเข้ามาฉะนั้นพอถ้าทำอะไรอยู่แล้วไม่ได้วางแผนไว้อยู่ดีๆมีงานแทรกเข้ามามันก็ทำให้เรางานหลักมันกระทบนะฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะประการต่อมาครับพื้นดวงนะฮะดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของวันนี้ดาวพระศุกร์นะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับฉะนั้นดาวพระศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เรือนภพสหชะนะครับมันหมายถึงช่วงนี้เดินทางต้องระวังนิดนึง2นะครับเรื่องของคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายข้อ3ช่วงนี้ครับงานต้องระวังนะฮะ ทำอยู่ก็ถูกเบรกนะฮะหรือว่าถ้าสถานภาพของใครที่ทำงานนะครับดูงอนแง่นดูไม่ค่อยดีนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในองค์กรในบริษัทเรานะครับในช่วงนี้แล้วเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนงานนะฮะฉะนั้นเราก็ดูว่าสถานภาพถ้าตอนนี้มันไม่มีข่าวไม่มีอะไรเลยโอเคไม่เป็นไรครับแปลว่างานหรือโปรเจกต์ที่ทำอะไรที่เป็นคาราคาซังก็เลยจบลงนะฮะแต่ถ้าช่วงนี้ได้ข่าวว่าจะมีการรื้อผังครั้งใหญ่ เราจะเป็นหนึ่งในการถูกรื้อไป วางไว้ที่ไหนแน่นอนนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็เรื่องของ การเงินครับระยะนี้การเงินหมุนเงินทันนะฮะมีข่าวดีเรื่องการเงินนะฮะมีคนช่วยเหลือด้วยแหละแล้วก็ใครที่ บุพการีป่วยไข้ไม่สบายจะเริ่มดีขึ้นนะฮะรวมถึงเรื่องการเงินมีคนช่วยนะครับมันมีรายรับพิเศษหรือมีวิธีในการบริหารงานหรือหมุนเงินนะฮะก็เลยทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยนะเงินโอเคค้าขายนะครับวันนี้ค้าขายดีนะครับเหมาะกับการหมุนเงินนะฮะค้าขายเขาว่าดีเนี่ยมันอาจจะไม่แบบดีที่สุดนะฮะแต่อย่างน้อยมันก็โอเคประมาณนี้ยังใช้ได้อยู่นะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของ ความรักนะฮะอันนี้น่าสนใจเพราะว่าคนที่โสดเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ จะบอกว่าดวงนะ ระวังนิดนึงนะฮะคนที่โสดเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยนะครับให้ แบบว่าขัดแย้งนะฮะกับคนที่คุณคุยด้วยนะฮะหรือว่ายังไม่ค่อยพอใจกับคนที่กำลังเริ่มคบหาอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นวันนี้คนโสดก็อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรเยอะกับคนที่คุณคุยด้วยนะครับคุยทั่วๆไปอย่าคุยขุดคุยแล้วก็คนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับความรักกับเด่นนะฮะช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็ทำอะไรก็เรียกว่าดวงเสริมกันและกันแหละมันก็ทำให้หลายๆอย่างที่มันอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจครับมันเริ่มค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นนะครับประมาณนะโอเคนะฮะต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับในช่วงนี้คือเวียนหัว กรดไหลย้อนระวังเรื่องของระบบทางเดินหายใจหรือว่าภูมิแพ้นะครับบางคนเรียกโควิดด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของระบบ ทางเดินหายใจนะครับระวังเหนื่อยง่ายท่านดีในวัยสวเหนื่อยง่ายครับช่วงนี้ปอดจะมีปัญหาต้องระมัดระวังเรื่องปอดแปลว่าดูแลร่างกายมากๆออกกำลังกายเยอะๆทำให้ปอดแข็งแรงนะครับเนี่ยจุดเนี้ย ต้องเสริมด้วยนะครับขอบคุณนะฮะ จะได้ เอาไปปรับนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะฮะโอเคครับต่อมาชาวราศีกันย์นะฮะกิจกรรมครับภารกิจใดที่ทำวันนี้ก็เป็นวันที่เหมาะนะฮะกับเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องเด่นๆนะครับในช่วงวันนี้โอกาสสำเร็จมีนะครับ1ครับเจรจาต่อรองดีการพูดคุยการแก้ปัญหาการเดินทางโอเคสำเร็จปลอดภัยดีข้อ2นะครับเรื่องของคนช่วยเหลือนะฮะดาวพฤหัสกับดาวศุกร์นะฮะที่โคจรเล็งก็ส่งคนช่วยเหลือมาให้นะครับบางทีมีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้มีความเดือดร้อนแล้วมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยหรือคนที่เราเอ่ยปากขอความช่วยเหลือเขาก็จะช่วยเหลือนะฮะช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของคน ที่อยู่รอบข้างยังเป็นมิตรกับเรานะฮะยังพอช่วยเหลือยามยากได้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับพื้นดวงเนาะในเรื่องของ อะไรนะการเงินผมก็ลืมนะฮะดาวการเงินนะฮะคือดาวพระศุกร์โคจรเด่นแล้วนะครับโคจรเล็งนะฮะเหมือนกับ ผมพูดเสมอครับว่าเล็งดวงชะตาแปลว่าอะไรเหมือนกับบ้านตรงข้ามเราฮะคือเล็งนะฮะเปิดประตูมาดาวการเงินเล็งเรา เอาเงินมาให้หรือว่าคุยเจรจาเรื่องเงินสำเร็จคุยเรื่องผลประโยชน์สำเร็จอะไรที่ เกี่ยวพันกับเรื่องของเงินทองนะฮะมุมดาวเด่นนะฮะก็ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของเงินทองนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ประการต่อมาครับพื้นดวงนะฮะ อย่างหนึ่งเดี๋ยวผมต้องบอกไว้ว่าช่วงนี้นะครับมุมดาวเรื่องของใครที่เป็นเจ้าของกิจการครับระมัดระวังเรื่องตัวเลขบัญชีภาษีหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขหลุดหลงลืมตกหล่นแล้วมันจะพลาดเสียหายได้คุณพยายามเช็คเรื่องตัวเลขดีๆนะฮะหรือเช็คสต็อกสินค้าดีๆนะฮะลูกน้องทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดได้ง่ายนะครับในช่วงวันนี้นะหรือว่าช่วง 2-3 วันนี้นะฮะ โอเคครับต่อมาเรื่องของความรักนะฮะ ช่วงนี้คนที่โสดนะครับก็ดวงเด่นนะฮะดวงดีนะเพราะว่าคนที่โสดแล้วต้องการจะมีคู่อาจจะมีคนเข้ามาแล้วก็มีการสานต่อความสัมพันธ์ได้สำหรับคนที่ยังอยากมีคู่นะฮะก็สานต่อความสัมพันธ์ได้นะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับช่วงนี้มุมดาวดาวศุกร์นะฮะมันทำให้เรามีความชุ่มชื่นใจนะครับในเรื่องความรักนะฮะมันเป็นความชุ่มชื่นมีความสบายใจมีความสุขใจ มีความปลื้มใจนะครับดาวศุกร์เล็งเนี่ยมันทำให้หลงไหลได้ปลื้มนะฮะเดี๋ยวดาวศุกร์ย้ายมันก็จะอีกอารมณ์หนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ให้เราสังเกตตัวเองว่าความรักมันดูแบบถ้าใครที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะหรือว่าเพิ่งแบบเข้าใหม่ประมาณจะรู้สึกแบบแหม คลั่งรักคลั่งรักนะฮะประมาณนะใครที่แบบเข้าใหม่ประมาณเราจะรู้สึกหรือเพื่อนอาจจะบอกเราคลั่งรักนะฮะก็ประมาณนั้นนะครับความรักโอเคนะฮะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ปวดหัวจุกเสียดแน่นท้องครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของวิงเวียนศีรษะครับถ้าอยู่ในวัยสวนะครับในระยะนี้คือดวงตามีปัญหาครับมีอาการปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับดูแลร่างกายให้มากๆด้วยนะครับโอเคต่อมามาดูบทสรุปดีกว่านะฮะ คนราศีกรกฎครับเสน่ห์ราศีกรกฎเสื้อผ้านะครับ วันนี้เรื่องของสีสันสว่างสดใสเข้าไว้ครับแล้วก็โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากนะฮะกิจกรรมภารกิจใดนะฮะที่ทำ วันนี้ก็มีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นนะผมมองว่าเรื่องของภารกิจหรือว่าการเจรจาติดต่อต่อรองดีครับแล้วก็ผลงานเป็นที่น่าพอใจเงินใช้เงินเยอะหน่อยแต่สุขภาพร่างกายอันนี้คือต้องเตือนเรื่องสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้อยู่ไม่ค่อยติดบ้านอยู่ไม่ค่อยติดที่เลย เลิกงานวันนี้นะครับอาจจะมีเหตุให้นัดหมายหรือทำอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือภารกิจในหัวเริ่มเยอะขึ้นภารกิจในเรื่องงานโอ้โหหนากลับบ้านเนี่ยยังคิดเรื่องงานอยู่เลยนะฮะก่อนนอนยังใช้สายตาอยู่เลยนะครับก็ เบาๆเพลาๆลงบ้างนะฮะมองคนรอบข้างวางโทรศัพท์ เอา ปลั๊กนะฮะสายอะไรออกมาไว้นอกห้องนะฮะห้องนอนนะครับ ถ้าทำได้นะ ส่วนใหญ่ไม่ได้นะฮะไว้ข้างๆหูนี่แหละนะโอเคนะครับระวังคลื่นเข้าหัวนะ โอเคครับต่อมาคนราศีสิงห์นะฮะ เสน่ห์คนราศีสิงห์ครับเสื้อผ้าฮะวันนี้เน้น สีสันสว่างสดใสเข้าไว้นะครับโหงวเฮ้งเด่นของไม่น่าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากครับกิจกรรมภารกิจใดที่ทำวันนี้ก็เป็นวันที่ดีในเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญวันที่ดีในเรื่องของการเรื่องของความรักด้วยนะฮะช่วงนี้ความรักดวงเด่นนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้มีโอกาสที่ทำอะไรด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับดาวศุกร์ดาวจันทร์กับดาวอาทิตย์นะครับโคจรเล็งก็สามารถจะช่วยเหลือในเรื่องที่เราเดือดร้อนได้นะครับแล้วก็ระยะนี้ครับมุมดาวที่ต้องระวังฮะคือพวกเอกสารฮะอาจจะหลุดตกหล่นผิดพลาดหรือว่าการสื่อสารช่วงนี้อาจจะฟังแล้วเข้าใจไม่ตรงกันหลักๆคือเรื่องของการสื่อสารการ present หรือว่าการ คุยกับใครนะครับมันจะมีอุปสรรคก่อนเสมอเลยเข้าใจไม่ตรงกันบ้างหรือว่าคุยแล้วทำให้หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ระวังอารมณ์นิดนึงแล้วกันนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับพื้นดวงนะฮะท่านที่ ทำงานนะครับในช่วงนี้ถ้าใครทำงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะครับพื้นดวงช่วงนี้เด่นนะฮะในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นลุยงานได้เต็มที่นะโดยรวมแล้วผมว่าอุปสรรคมาแน่นอนแต่ว่าผลสำเร็จมันรออยู่เพียบเลย ฉะนั้นฝ่าเข้าไปนะฮะเจอเรื่องยากๆไม่เป็นไรมันมีสิ่งดีๆรออยู่แล้วก็สำเร็จด้วยนะครับโอเคลุยต่อมาครับชาวราศี กันย์นะฮะเสน่ห์ราศีกันย์ครับเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นลายๆคอยครับลายทางลายขวางลายพรางลายการ์ตูนลายโลโก้ลายอะไรก็ตามนะฮะลายๆเข้าไว้นะฮะแล้วก็หัวเฮงหนึ่งของไม่ได้ครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะฮะแล้วก็คิ้วแล้วก็ทรงผมนะครับวันนี้แต่งหน้าให้ดูอ่อนๆก็ดีนะบางทีถ้าเราไม่ถนัดในเรื่องของการ ดวงตาคิ้วทรงผมแล้วก็แต่งหน้าหรือแต่งตัวดูอ่อนกว่าวัยนะครับเล็กน้อยให้ดูสบายๆนะประมาณนี้ก็ดีนะครับโอเคต่อมาเรื่องของกิจกรรมครับวันนี้ภารกิจนะครับหน้าที่การงาน ทำอะไรก็ตามประสบความสำเร็จดีครับในเรื่องของการงานเรื่องการเจรจาแต่เรื่องการเงินค่าใช้จ่ายเยอะเป็นพิเศษครับยังไหลไม่หยุดนะครับหรือว่ามีเหตุให้เตรียมใช้เงินนะครับในช่วงเร็ววันนี้นะครับเตรียมใช้เงินนะครับแต่ก็หมุนเงินได้ทันนะครับฉะนั้นก็ต้องเตือนเรื่องของการเงินหน่อยครับเรื่องความรักโดดเด่นครับมีอะไรก็ยังพอคาดหวังหรือว่าพึ่งพาอาศัยกันได้ช่วงนี้ความรักความใคร่มาพร้อมๆกันเต็มไปหมดนะครับก็โอเคครับความรักท่านณปัจจุบันนี้นะครับมันก็จะ เดี๋ยวดาวศุกร์นะครับมันเล็งนะฮะเดี๋ยวดาวศุกร์จะย้ายไปมรณะวันที่15นะครับเดือนมีนาค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคเนาะไปนะครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับที่ฟังคลิปในช่วงกลางคืนขอให้หลับสบายและฝันดีครับมีความสุขมากคนที่ฟังในวันรุ่งขึ้นตื่นมาขอให้สดชื่นแจ่มใสครับมีพลังนะฮะในการทำกิจกรรมอะไรที่เรา คาดหวังขอให้สำเร็จนะฮะแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีกัลยาณมิตรดีๆอยู่ข้างๆแล้วก็คนไม่ดีไปให้หมดนะครับไปไกลๆจะได้ไม่ต้องมาสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันเนาะ ไปนะฮะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับพรุ่งนี้เจอกันครับผมรออยู่ที่นี่ที่เดิมนะฮะตลอดเวลาครับสวัสดีครับ